วันนี้เรามาเปลี่ยนไอ้นี่กันกรองเกียร์ออโต้อีซูซุ หกสปีดนะฮะ ตั้งแต่รถปี สองพันสิบหก ยันปีปัจจุบันเนี่ยก็หลักการเปลี่ยนก็จะเหมือนกันแต่ part number ผมพูดตรงๆว่า มันจะตรงกันหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าดูเป็นหลักการแล้วกันมาเริ่มชิ้นแรก กรองเกียร์ออโต้ ดีแม็ก ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เครื่อง สามพัน เกียร์ลูกเดียวกันนั่นแหละ ของแท้อีซูซุต้องปั๊มแบบนี้นะครับแท้ โอ อี เอ็ม แท้โรงงานแท้หาเหวอะไรไม่สนใจแท้อีซูซุคือต้องปั๊มแบบนี้เท่านั้น ของแท้จากแดนไกล Made in Japan นะฮะ part number ตามนี้ สติกเกอร์วิบวับวิบวับเห็นลายน้ำข้างหลังปะ ชิ้นนี้ อันแค่เนี้ย ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ช้าๆชัดๆ หนึ่งพันหกร้อย บาท ต่อด้วยของมันต้องไปด้วยกัน โอลิงปากกองน้ำมันเกียร์ ของแท้อีซูซุ Made in Japan จากแดนไกล part number ตามนี้นะฮะ โอลิงปากกองน้ำมันเกียร์ อันแค่เนี้ย เก้าสิบ บาท อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ เก้าสิบ บาท คือไม่ได้อะไรนะเก้าสิบ บาทแต่ ซื้อกองไม่แถมโอลิง พันหกร้อย มึงไม่แถมมาให้ไอ้ห่า แล้วกองน้ำมันเครื่องทำไมคุณถึงแถมมาได้นะสองสามร้อยเนี่ยทำไมแถมมาได้โอลิงอันเบลเลอร์บล่าอันนี้อันติ่งแมวเนี่ยไม่แถมมาให้พันหกร้อยแค่นั้นเองพันหกร้อยไม่แถมมาให้ ต่อด้วย นี่ฮะ ปะเกนอ่างน้ำมันเกียร์ ของแท้ อีสุ Made in Japan จากแดนไกล part number ตามนี้นะฮะ ห้าร้อยหกสิบ บาท ใครบอกว่าอะไรญี่ปุ่น ราคาถูกอะไรรถเบนซ์แพง กรองน้ำมันเกียร์เบนซ์หกสปีดก็ไม่เกิน พันห้าร้อย ด้วยซ้ำ อันนี้ล่อ พันหกร้อย นะปะเกน ไม่แน่ใจแต่ก็อันไม่กี่ร้อยหรอกเกียร์หกสปีดนะฮะดูไว้นะครับราคา ต่อด้วย น้ำมันเกียร์จากแดนไกล Valvoline Max Light Made in ยู เอส เอ นะฮะ Fully Synthetic นะครับหนึ่งแกลลอนเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่มีผ่านมาตรฐาน อีซูซุ นะ มีแค่ผ่านมาตรฐาน Toyota ดับเบิลยู เอส เนี่ย เดี๋ยวให้ดูน็อตน้ำมันเกียร์อีกที ก็ไอ้รถรุ่นนี้ ใช้เกียร์ลูกเดียวกับ Toyota รีโว่ นะครับ ก็ โตโยต้า รีโว่ ก็ใช้ โตโยต้า ไอ้มาตรฐานน้ำมันเกียร์ ดับเบิลยู เอส ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ แต่ผมไม่ได้มาบอกว่า เอ้ย ตามนายพล เอ้ย กูใช้รถอีซูซุเหมือนกัน หกสปีดเหมือนกันเนี่ย เติมตามแม่งดีกว่า คือไม่ใช่นะ ผมเติม ผมเท่ากับผมต้องยอมรับความเสี่ยงในรถบ้านผมเอง ดังนั้นผมมาแค่นำเสนอ ถ้าคุณอยากได้ความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ คุณจะต้องซื้อน้ำมันเกียร์ออโต้อีซูซุแท้ลิตรละ สามร้อยห้าสิบ บาท ซื้อมาสี่ขวดนะฮะ นั่นแหละ คือตัดปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบๆ ผ่านมาตรฐานอีซูซุแน่นอน เพราะมันคือน้ำมันเกียร์ออโต้อีซูซุนะฮะ แล้ว ที่เอามาสองขวด ไอ้สองแกลลอนเนี่ย ก็เพราะว่า จะถ่ายน้ำมันสองรอบ ก็คือเปลี่ยนกรองด้วย แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปใหม่ แล้วก็ปล่อยน้ำมันทิ้ง แล้วก็ เติมน้ำมันเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่ง คือผมจะไม่ flushing เกียร์ แล้วผมก็จะแบ่งคลิป เป็นสองตอนนะฮะ ก็อันนี้จะมานำเสนอการเปลี่ยน กรองน้ำมันเกียร์ออโต้ก่อน ไป เริ่มกันเลย อย่างแรกเราก็ปล่อยน้ำมันเกียร์ออกก่อนนะ นี่ อ่าให้ไปดูคลิปก่อนของผมนะ ไม่ได้เปลี่ยนแหวน เห็นไหม แห้งแก๊งเลย บอกว่าไงใช้ได้ อ่ะ บิดกอกแกกมาด้านซ้าย บล็อกเบอร์สิบสี่ เก็บน้ำมันตัวอย่างสักนิดนึง อ่ะ น้ำมันหมดแล้ว แต่น้ำมันยังอยู่นะเนี่ย อย่างที่บอกว่ารูน็อต ก็ไม่เข้าใจ มึงจะทำหุบออกไปทำหาแล้ววะ นะ ยุบเข้าไปทำไม จะบอกกันนงกันน็อต ปิดลูกโลกไปก่อน เราก็จะมาขันน็อตไล่รอบอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้ถ่ายคนเดียวก็ จะมาขยับกล้องก็ไม่ไหว อ่ะ ใช้บล็อกเบอร์สิบ กอกแกกบิดด้านซ้ายเหมือนเดิมนะฮะ การขันออกเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม แต่ให้จำความรู้สึก ของ อะไรนะ การตั้งปอนของโรงงานเอาไว้ เพราะเราไม่มีประแจปอน เราใช้กอกแกกธรรมดา ดังนั้นจำความรู้สึกเอาไว้นะครับ มีเป็นสิบตัวเนี่ย จำความรู้สึกเอาไว้ว่าความแน่นมันประมาณไหน ดู ลื่นๆเลย นิดเดียวอะแทบไม่แน่นเลย อย่างว่าแหละ มันคือน็อตเบอร์สิบ
Fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will.
ออกไหม อ่าออกแล้ว ค่อยๆแงะ อ่า แน่นหนึบ น้ำมันอีกกี่ลิตรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ยอันนี้ออก ปล่อยน้ำมันในอ่างออก โอ้เวนเอ้ย ฮัลโหลเบเบ้เรียบร้อยชุ่มฉ่ำเลยกู มีน็อตออกหมดแล้วเนี่ย เหลือนี่ตัวเดียวเนี่ย ยังดีนะ ยางของปะเก็นอ่างมันยังเกาะไว้อยู่เนี่ย เป็นไงใส่กิ้งมาถอดกองน้ำมันเกียร์เลยเบอร์สิบ จำความรู้สึกเอาไว้ เออแต่อันนี้รู้สึกว่าแน่นกว่า น็อตอ่างน้ำมันเกียร์อีกนะ เออ เออแน่นกว่า เบอร์สิบเหมือนกัน แต่รู้สึกแน่นกว่า ทั้งที่น็อตก็แช่น้ำมันนะฮะ อัญเชิญมันออกครับ ดึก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  ติดปากกองแล้ว อืม โอ้โห เต็มมือกูเลย โอเค นี่ไงโอลิงติ่งแมวเนี่ยอยู่เงี้ย ยังนิ่มอยู่นะ แต่เราก็ต้องเปลี่ยนแหละเพราะว่า มันคือรอบหนึ่งแสนกิโลคุณจะฝากความหวังไว้กับโอลิงติ่งแมวนี้ อีกหนึ่งแสนกิโลต่อไปหรือเปล่าก็แล้วแต่คุณนะฮะ มาโอลิงติ่งแมว อืม ไม่เข้าใจจริงๆขี้งกทำไม ไม่แถมมาให้ ดูก่อนดิเหมือนกันเปล่า เหมือนกันเป๊ะ ช้ำ ครับ โลกิเหมือนกันเป๊ะ part number เป๊ะ แล้วเราก็โอลิงใส่ไปที่กองนี่แหละ มีค่าเท่ากัน เพราะว่ามันเป็นแค่เสียบใส่เฉย มันไม่มีมันไม่มีร่องไว้สำหรับใส่โอลิงนะมันเป็นแค่บาร์เฉยอะนะฮะเห็นป่ะฮะ ใส่โอลิงเข้าไป โบ๊ะ แบบนี้ เละน้ำมันเกียวอ่ะ กอกแกกด้านขวา ไล่เบาๆกัน พอละ ไปแล้วเราก็เปลี่ยนประเก็นอ่างน้ำมันเกียร์ก่อน อ่ะ ดูกองเกียร์ออโต้นะฮะ สภาพ ก็น่าจะสวยอยู่มั้งเนาะไม่มีอะไรเลย อย่างว่าแหละตาคนมันก็มองไม่เห็นหรอก นะฮะ นี่ของแท้ โลกิ บริษัทอะไรวะ นะอ่ะ อ่ะให้ดูสภาพอ่างอ่ะดู ขี้ตรงแม่เหล็ก นิดเดียว แหนจะมาช่างมานั่งป้ายอุ้ยดำปีเอาไอ้ห่า ผงลงผงเหล็กผงคงผงคัด นะมันจะไปอะไรมากมายนะครับ สี่ตัว นิดเดียว เราก็ทำการ ล้างทำความสะอาด อ่ะให้ดู น็อตไอ้รูถ่ายไอ้รูระดับน้ำมันเกียร์ เนี่ยมันสูงประมาณนี้แหละ ก็หลายลิตรอยู่เนาะ เต็มอ่างแล้วดูน็อตถ่ายดิ แทนที่จะอยู่ตรงก้นงี้ จะบอกมีแม่ลงแม่เหล็กก็อย่างที่บอกว่า ก็ทำให้มันเตี้ยๆหน่อยดูดิ คุณก็ดูเอาเองดิว่า เนี่ยทั้งปริมาตรทั้งหมดอะ ก็ล่อไปครึ่งลิตรแล้ว จากที่มันนูนขึ้นมาเนี่ย นะทำความสะอาดเลยมา แม่เหล็กก็ ดึงออกมาได้เลยเนี่ย แกะประเก็นก่อนเลยว่ะ เออลืมให้ดูเนี่ย ตอนน็อตที่เราขันออกเนี่ยก็มีอยู่เท่านี้แหละ มองด้วยตาเปล่าเห็น เนี่ยรูน็อตเนี่ย น็อตเบอร์สิบที่เราขันออกเนี่ยก็มีเท่านี้ ดึงทิ้งไปเลยไม่ต้องกลัวขาดนะฮะ ให้ดูไว้นะครับของแท้กาวเกลียวเขาไม่ได้ทานะครับ ขันแม่งสดๆนี่แหละใช้ความยืดหยุ่นความนุ่มของยางนี่แหละเป็นตัวปิดอ่างไม่ให้น้ำมันมันไหลออกนะ กาวซิลิโคนซิลิโคนไม่ต้องทานะฮะเนี่ยให้ดูไว้ของแท้ห้างไอ้แท้โรงงาน มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ต่อด้วยสเปรย์ cleaner ล้างแผงวงจงวงจรเนี่ยสองร้อยกว่าบาท นะ ขวดเดียวพอแต่นี้มันเหลือนิดเดียว ละเลงครับผม มันมีบ่าของมันอยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องกลัว ใส่ง่ายๆง่ายกว่าฝาครอบวาล์วรถบางรุ่นด้วยซ้ำ เนี่ยเรียบร้อย ก็ไม่เข้าใจว่าฝาครอบวาล์วทำไมต้องทาซิลิโคนด้วยวะทั้งๆที่เป็นของแท้ อ่ะเรียบร้อยใส่ได้เลย นะสวยสดงดงาม มาเราใส่กันเลย น็อตทุกตัวดูแล้วยาวเท่ากันหมดนะฮะ เช็คความเรียบร้อย โอเค ยางเสมอกันทุกจุดนะ ใส่ตรงไหนก็ใส่ไปเถอะ ขอแค่ว่า อย่าปีนเกลียวแล้วกัน แล้วเราก็ค่อยๆขันไล่เข้าไปเบาๆทีละจุด ตึงนิด ก็ตรงข้ามหน่อย ไขว้ไปไขว้มาเนี่ยแหละ อ่า น็อตเติมน้ำมันเกียร์อยู่ท้ายเกียร์นะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ให้สังเกตเผากลางก็ได้หรือยางแท่นเกียร์ก็ได้เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะฮะ มาถอดกันเลย อ่ะให้ดูอีกทีนะครับ ดับเบิลยู เอส นะฮะ ดับเบิลยู เอส โอ้ เกือบสี่ลิตรได้มั้งเนี่ย เพราะไอตอนที่ก่อนแกะ สามจุดเจ็ดแปด ลิตรก็ประมาณโซนเนี่ยแหละ หมดแกลลอนเลยดีกว่า นะ เติมหมดแกลลอนเลยดีกว่า สามจุดเจ็ดแปด ลิตร ใส่น็อตกลับเข้าไปที่เดิม อันนี้เสียบไว้เผื่อป้องกันสายยางไหล ดับเบิลยู เอส อ่ะให้ดูกิโลนะครับ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบ กิโลนะฮะ แล้วเราก็ อุ่นเครื่องจนกว่าเครื่องมันจะร้อน อุณหภูมิปกติของมันอ่ะมันขึ้นอยู่ประมาณสักสามเมตร สามช่องของเม็ดมันอ่ะ นะ อันนี้ก็ทิ้งไว้สักแป๊บนึงแล้วเราก็ชาร์จน้ำมันเกียร์เข้าไปใหม่ แล้วเราค่อยสับเกียร์ เหยียบเบรกแล้วเราก็ ไล่มาที่เกียร์ อาร์ ก่อนนะฮะ ห้าวิพอ เกียร์ N เกียร์ D แล้วเราก็ต้องรอจนกว่าอุณหภูมิ เครื่องมันจะร้อนจนถึงได้ที่ของมันนะฮะ ก็อย่างที่บอกใน คลิปแรกนะไปดูเอาอีกทีแล้วกันไม่พูดในคลิปนี้แล้วนะฮะ อ่ะอุณหภูมิร้อนได้ที่แล้วนะสามเมตร วันนี้อุ่นเครื่องโคตรนานอ่ะสิบห้านาที กูโคตรเสียเวลาเลยอ่ะวันนี้อากาศมันเย็นด้วยไงยี่สิบห้าองศา นะ ก็นี่คือข้อเสียของเครื่องยนต์ที่ใช้พัดลมฟรีปั๊มถ้าเป็นพัดลมไฟฟ้าก็จะอุ่นเครื่องได้ไวกว่านี้มากๆนะนี่คือข้อเสียก็คิดดูดีว่าสิบห้านาทีฟังไปสี่เพลงห้าเพลงแล้วเนี่ย ไปเราไปปล่อยไอ้น็อตวัดระดับน้ำมันล้นกัน แล้วเราก็มาปล่อยน็อต วัดระดับน้ำมันล้นเออ โบ๊ะ เก็บน้ำมันตัวอย่างครั้งสุดท้าย ดูดิว่าถ่ายน้ำมันเกียร์ไปสองรอบผลลัพธ์สีน้ำมันจะเป็นแบบไหน อ่าหยดติ้งติ้งปิดเลย เพราะกว่าเราจะขันเสร็จเนี่ยน้ำมันก็ไหลระหว่างทางเนี่ย ให้มันหยด ไม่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 อย่างที่บอกนะฮะ ในคลิป เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ ไม่ใช่ไปปล่อยให้มันหยดเบาๆก็แล้วแต่คิดแล้วแต่พิจารณาแล้วกัน เออเสร็จพิธี ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะฮะกับการเปลี่ยนกรองเกียร์ออโต้นะฮะ ก็ ขอประทานอภัยอีกรอบนะกับมุมภาพมันถ่ายได้เท่านั้นจริงๆก็ถ้าทำก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก มองเห็นด้วยตาเปล่านะฮะตำแหน่งนงตำแหน่งน็อตเนี่ย คุณไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก มันมองด้วยตาเปล่าเห็นได้แบบง่ายดายเพราะว่ามันเป็นรถยุคสูง <coughs> ยุคสูงด้วย มองง่ายอะนะมันไม่ได้ว่าน่ากลัวอะไรนะครับ ก็ให้ดูนี่ แม่ง เฮ้ย สีแม่งยังกับน้ำมันเครื่องเลยว่ะ งงเลยว่ะ แม่งดำปิดปีเลยว่ะ แปลกว่ะเฮ้ย อธิบายหลักการก่อน นะ น้ำมันดูดจากก้นข้างล่างเนี่ย ผ่านไส้กรองแล้วก็ขึ้นข้างบนเข้าหาสมองเกียร์ นะนี่คือน้ำมันที่ผ่าน ผ่านเนื้อกรองแล้วนะเราแม่ง ดำเป็นน้ำมันเครื่องเลยว่ะ แปลกดีว่ะเฮ้ยนี่ขนาดว่ายังไม่ถึงแสนโลนะเนี่ย อ่ะดูสีน้ำมัน นี่ขนาดว่าโอ้โหพยายามเปลี่ยนบ่อยแล้วนะ อ่ะอันนี้คือปล่อยน้ำมันครั้งแรก เก้าหมื่น กว่าโลใช่ไหม เอ่อย้ำอีกทีเปลี่ยนน้ำมันครั้งแรกเลยอ่ะคือ ห้าหมื่น โล แล้วก็อีกทีหนึ่ง เจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วอันนี้ก็ เก้าหมื่น กว่าก็จะได้สีน้ำมันเท่านี้ แล้วอันนี้ ก็คือ เปลี่ยนไส้กงไส้กรองเรียบร้อยเติมน้ำมันใหม่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ปล่อยน้ำมันทิ้ง ได้สีอย่างนี้อ่าก็จะสวยกว่าอันแรก เนี่ย ต่างกันชัดเจนเนาะสองขวดเนี้ย แล้วก็อันนี้คือน้ำมันแกลลอนที่สอง อันนี้ปล่อยทิ้งแล้วใช่ไหม แล้วก็เติมเข้าไปใหม่แล้วก็เช็คระดับน้ำมันล้น ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนน้ำมันสองรอบในครั้งเดียวนะฮะ แล้วค่อยไปดูตอนที่สองอีกทีนะครับ ว่ามึงเปลี่ยนทำหาแล้ววะสองรอบนะคนอื่นเขาเปลี่ยนแค่ครั้งเดียว นะ เห็นหรือเปล่า แต่มันต่างกันนิดเดียวเองอะแต่ก็จะเห็นว่าเนี้ยแม่ง แดงสดกว่า แล้วพอมองงี้อ่ามันก็จะกลายเป็นน้ำดำเหมือนน้ำเป๊ปซี่อะนะดังนั้นบางทีไปเห็นไอ้พวกช่างที่มันไปลงติ๊กตง ติ๊กต็อก แล้วมึงเอามาใส่แก้วแล้วก็บอกเฮ้ยน้ำแม่งดำไอ้เวร <laughs> คือแบบเฮ้ย ถึงแม้ว่าประสบการณ์ไอ้ด้านนี้ผมอาจจะไม่รู้ลึกเท่ากับช่างก็ตามแต่แต่ในเมื่อเขาใช้เครื่อง flushing แล้วเขาก็ดูผ่านหลอดแก้วอะ หลอดอันกระตุ๋ยเดียวอะนะดังนั้นผมจึงมองว่าเราอ้างอิงจากหลอดดีกว่า นะนี้ก็ถือว่าสีสวยละสำหรับผมเพราะผมย้ำอีกทีว่าผมไม่ได้ flushing เกียร์นะฮะเพราะว่า ผมก็พูดตรงๆว่ากูก็ไม่รู้ว่ากูจะไปหาอู่ที่ไหนที่ ทำได้ดีผมก็ไม่รู้จริงๆเพราะว่า สาระสำคัญคือ เรื่องแรงดันน้ำมันเกียร์เข้ากับออกมันควรจะตั้งค่าแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้และอย่างหนึ่งทำจริงๆทำโคตรนานเลยล่ะถ้าจะทำให้ดีอ่ะหมายถึงว่าเครื่อง flushing อ่ะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอ่ะ ก็ทำแบบนี้ดีกว่าเปลี่ยนน้ำมันสองรอบนะฮะเราก็ค่อยไปดูตอนต่อไปนะครับตอนที่สอง แล้วก็ เอามาต่อแซวเรื่องเนี่ย เป็นไง ก็ รถญี่ปุ่นแพงกว่ารถเบนซ์อีก อธิบายอย่างนี้ก่อนว่ารถเบนซ์คือรถที่ใช้เกียร์ torque เหมือนรถกระบะเนี่ยแหละแต่แค่ว่าลูกมันอาจจะเล็กกว่าหน่อยเพราะมันเป็นรถเก๋ง แล้วมันก็เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนรถกระบะเป๊ะๆดังนั้นคุณก็พิจารณาเองว่าผมเปรียบเทียบได้สมน้ำสมเนื้อสมศักดิ์ศรีหรือเปล่านะ ก็ดูไว้นะลูกเนี่ยรถญี่ปุ่น อะไหล่แม่งแพงกว่ารถเบนซ์แล้ว <laughs> เออดังนั้นไม่ใช่เอ้ยรถเบนซ์อะไรแพงอะไรแพงเอาไอ้ห่ามึงเอา ของที่ผลิตจากยุโรปมาเทียบกับอะไหล่ไทยมันก็คงไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ดังนั้นเก่งจริงเนี่ยมึงเทียบเนี่ยอ่ะของนอกเทียบกับของนอกดิเออต้องแบบนี้ นะผลิตจากญี่ปุ่นเนี่ยเห็นไหม รถญี่ปุ่นก็จริงแต่พอผลิตจากเมืองนอกแม่งก็โคตรแพงแบบนี้แหละ นะถ้าจำไม่ผิด ที่คนไทยมานั่งบอกกันเนี่ย ทำงานที่ญี่ปุ่นได้มากกว่าเกาหลีอีกนะฮะดังนั้นอะไรมันจะไปถูกได้ไงวะนะฮะ ดูไว้นะลูกพันหก <laughs> รถญี่ปุ่นบางรุ่นแม่งสองพันอีกโอ้โหสะดุ้งเลยกูนะฮะ เจอราคากองเกียร์กันเท่าไหร่กันบ้างนะฮะก็คอมเมนต์ฝากบอกกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกคอมครับไป ดูตอนที่สอง เปลี่ยนน้ำมันเกียร์รอบสองนะฮะ